อันนี้เป็นสะเดาทวายขาวพองครับ
ขาวพองเอ้า
นี่เป็นขั้นขาวพอง
เป็นจั่งใดครับเว้าประวัติให้ฟังหน่อยมันแตกต่างจากทวายทั่วไปจั่งใด
อ่า ประวัตินี่ผมก็บ่แน่ใจครับบ่บ่มั่นใจ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหาข้อมูลมาได้ว่าเอ่อเจ้าของสายพันธุ์เพิ่นไปพ้ออยู่ทางเชียงใหม่หรือเชียงรายนี่แหละเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยเอามาขยายพันธุ์ครับเอามาขยายพันธุ์ให้พี่น้องเบิ่งมันจะเกิดก่อนมันจะออกดอกก่อนสะเดาบ้านเฮาจะออกดอกประมาณเดือนตุลาหรือว่าเริ่มแล้งเนี่ยสะสมอาหารได้แล้วมันก็จะเริ่มออก
ครับ ครับ
เริ่มออกแล้วถ้าเราตัดปุ๊บจะว่ามันออกตรงนี้เราตัดดอกมันตัดไปกินตัดไปขายมันก็จะแตกมันนี้ก็จะแตกเป็นดอกออกมาอีกครับเรื่อยๆเลยจน
อืม
ฮอดประมาณกุมภาครับ
ครับโอ้ตัวนี้เราขยายจากต้นครับนี่
ร้อยรวมรวมนี่ร้อยแปดสิบต้นครับ
ร้อยแปดสิบต้น
ครับ
โอ้เป็นต้นตุ้มตอนทั้งเบิดเลยบ่ครับนี่
เป็นต้นตอนครับตอนเอง
ครับระยะห่างเลยครับอ้าย
สี่คูณสี่ครับ
สี่คูณสี่
ครับคาดว่าจะทีไปอยู่แต่ว่าเราก็เน้นเอาเร็ว
ครับตัวนี้คือแปลงนี่เน้นขายอิหยังครับ
ขายดอกครับ
โอ้เฮาเฮ็ดตลาดดอก
แมน
ตัวนี้มันจะดีคือว่ามันออกก่อนหมู่
ออกก่อนหมู่แล้วก็ออกเรื่อยๆแมนครับ
ออกยาวไปเลย โอ้หยุดรุ่นหมู่อีก
ถ้าถ้าเราอยากให้มันออกทั้งปีก็ได้แต่ว่าแต่ว่าทั้งปีนี่มันจะออกบ่หลาย
เอ้า ครับ
คือเราเราเอาใบออกเราสะสมอาหารได้เรารูดใบออกเบิดมันแตกขึ้นมาใหม่ก็จะกลายเป็นดอก
โอ้ถ้าได้แตกตานี่จะเป็นดอกมาเลย
แม่นเป็นดอกก่อนถ้าถ้าเราเอาใบออกเบิด
ครับ ครับ
ครับ
มาแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับสวนผสมผสานนะครับเฮ็ดแนวง่ายๆนะครับแต่ว่าสร้างรายได้บ่ธรรมดานะครับก่อนอื่นนะครับบ่าวฉลามจะพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเพิ่นก่อนนะครับเนาะไอ้ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวให้พี่น้องให้รู้จักนะครับไอ้ครับ
ชื่อโยครับ
ครับพิกัดเฮาอยู่บ้านใดครับไอ้
บ้านท่านศิลาตำบลคำโพนปทุมราชวงศาอำนาจเจริญครับ
ครับเฮ็ดสวนผสมผสานนี่มาโดนปานใดครับไอ้
จริงๆถ้าเริ่มทำตรงนี้นี่ได้ประมาณปีกว่าๆครับก่อนหน้านี้ก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าเป็นเชิงเดี่ยวครับ
อืมเฮาปรับเปลี่ยน
แม่นครับ
เป็นพื้นที่หลายปานใดครับไอ้ครับ
ทั้งเบิดที่เฮ็ดตอนนี้รวมๆแล้วประมาณสี่ไร่ครับ
สี่ไร่โอ้เปลี่ยนจากพืชเชิงเดี่ยว
ครับ
มาเป็นสวนผสมผสาน
แม่นครับ
แล้วก็เฮ็ดเป็นโซนโซนนี้ก็คือเป็นโซนของข่า
แม่นครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับ
เกษตรแดงใหญ่
ครับ
อู้นี่หน่ออวบๆกำลังแตกขึ้นมาจังซี่
แม่นครับ
เกษตรแดงใหญ่ทั้งเบิดเลย
แม่นครับเกษตรแดงใหญ่ทั้งเบิดเน้นเน้นเน้นกินหน่ออ่อนครับ
โอ้ที่ปลูกที่ที่นี่เฮาสิเอาหน่ออ่อนไปขาย
แม่นครับ
บ่ครับห่วยถ้าอันซ่อนเด้อครับพี่น้องนี่ปลูกระยะห่างกันจังไดครับนี่
จริงๆมันต้องห่างกว่านี้ครับ อันนี้ปลูกแทนแต่กี้ผมปลูกเอ่อบักเขือ
ครับ
ผมเฮ็ดเป็นร่องคู อันนี้จะเป็นเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบแล้วก็ห่างระหว่างร่องมันนี่เมตรแปดสิบครับ
อืม ครับ อืม โดนปานใดครับนี่อายุ
อายุประมาณแปดเก้าเดือนครับ
แปดเก้าเดือน โอ้ เริ่มออกผลผลิตแล้ว มีหน่อมีหยังแล้ว
แม่นครับกำลังเพิ่งจะมาบำรุงเมื่อกี้นี้เฮ็ดแนวอื่นยากแนวอื่นอยู่ครับ
ครับ <laughs> นี่ที่ที่ที่อ้ายว่านะครับเนาะ อ่า ก่อนนี่ก็คือ มักปลูกอิหยังที่มันง่ายๆ ดูแลง่ายๆ แต่ว่าสร้างรายได้แบบยาวๆ
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้
เราบ่ต้องมาแบบปลูกทุกปีลงทุนทุกปีจั่งซั้นครับ
ครับ
ลงทุนเที่ยเดียวจบไปเลย
โอ้ ก็เลยเลือก อ่า พืชได้หลายตัวเข้ามาไว้ในสวนเราในพื้นที่สี่ไร่
แม่นครับ แม่นครับ
ครับ พาพี่น้องย่างเลาะไปเบิ่งแหน่ครับ ในการปลูกในการเตรียมแปลงนี่ เรา เราเตรียมจั่งใดครับ ตีดินก่อนบ่ครับหรือจั่งใดก่อนปลูก
สำหรับข่านี่บ่ครับ
ครับ
ถ้าเตรียม ถ้าเตรียมได้ก็ดีครับ แต่ผมบ่ได้เตรียมผมตัดหญ้าแล้วผมขุดหลุมปลูกเลยครับ
อืม
ขุดหลุมปลูกแบบง่ายๆเลยบ่ต้องไถบ่ต้องลงทุนอิหยังเลย
ครับ แล้วก็เอาฟางมาคลุมบ่ครับหรืออิหยังนี่
หญ้าในสวนนี่ครับ ตัดหญ้ามาผมก็หอบหญ้ามาคลุม
<laughs> อืม
บ่แม่นฟางบ่ได้ไปซื้อบ่ได้ไปหยังเลย
ครับ ก็ ก็ตัดกำจัดในสวนเรานี่ล่ะเนาะครับเนาะ
แม่น บ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ
โอ้ ครับ อุ้ย ปลูกใหม่ปลูกอันนี้ก็มี ขยายออกไปเรื่อยๆก็มี
แม่นครับ
อู้ หน่อไปครับพี่น้องแต่อ่อนซ้อนแรงปลูกขายหน่อ
ขายหน่อครับอั่น
หน่ออ่อน
แถวนี้นี่พี่น้องเพิ่นมาเอาพันธุ์ไป ไปปลูกครับ ก็เลยก็ปลูกทดแทน
ครับ
ขุดออกแล้วก็ปลูกทดแทนไปเลย
อืม ครับผม ขายจั่งใดครับ ถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจอยากจะเอาไปเฮ็ดแนวนำ
หลุมปลูกละห้าสิบบาทครับหลุมปลูก
หลุมปลูกห้าสิบบาท
หลุมปลูกหนึ่งก็จะได้ประมาณสอง สองถึงสามครับ สอง สองสองถึงสามที่มันติดกัน
อืม
ที่มันหัวมันลำติดกัน
ครับ ห้าสิบบาท
ครับ
รวมส่งบ่ครับนี่ หรือว่า
อ่า ถ้าเป็นชุดก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดหลุมปลูก ห้าร้อยห้าสิบครับรวมส่ง
ครับ อืม รวมส่งแล้ว
ครับ
ได้เอาไปเฮ็ดแนวไปขยายไปปลูกไปกินไปใช้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ หรือว่าจะเอาไปสร้างอาชีพก็ได้ครับ
ครับ เอาผู้ใดสนใจเด้อครับก็ติดต่อได้นะครับ พอถัดกันออกมาก็จะเป็นฝรั่งบ่ครับบัดนี้
ฝรั่งไส้แดงครับ ฝรั่งไส้แดง
ทั้งเบิดเลยบ่ครับอ้าย
แม่นครับ มีสองสายพันธุ์ครับ เป็น อันนี้เป็นหงเป่าสือ หงเป่าสือนี่จะดูแลยากนิดนึงครับมัน
ครับ
มันต้องเอาใจใส่กว่านี้นะครับ อันนี้ยังบ่ทันประสบผลสำเร็จปานใด
อืม ครับ
แต่อันนี้จะเป็นเฟิร์นหงมี่
เฟิร์นหงมี่
อันนี้ดูแลง่ายดกครับ
ครับ
ดกโดยสายพันธุ์เลยบ่ต้องดูแลหลาย
โอ้เฟิร์น
อันนี้เหมาะกับเอาไปเฮ็ดเชิงพาณิชย์นี่จะ จะดีครับ
อืม เฟิร์นหงมี่นี่เรากำลังห่อเลยแม่นบ่ครับนี่
ห่อครับ เหลือห่อกระดาษทับอีกเทื่อหนึ่ง
ครับโอ้
ตอนนี้ห่อกันแมลงก่อน
เพื่อจะให้ผิวเขาสวยๆ
แม่นครับ
งามๆ
ครับ
โอ้ เน้นนี่คือเก็บผลผลิตขาย
แม่นครับ
โอ้
อันนี้เราต้องเบิ่งตลาดนำครับ
ครับ
ว่าถ้าแถวถ้าแถวแถวเรามีน้อยเราก็อาจจะบำรุงให้ดีแล้วก็ไปขายได้ในราคาสูง
อืม
เราเน้นเอ่อผมเฮ็ดนี่ผมจะเน้นคุณภาพนะครับเป็นสินค้าพรีเมียมไปก็จะได้ราคาสูงกว่าเฮ็ดแบบเฮ็ดหลายๆแล้วคุณภาพบ่ดีไปขายในราคาต่ำ
อ๋อ ครับ เราเอาใจใส่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นครับ
รายละเอียด
ครับ
โอ้ โอ้ แสดงว่ามีพืชหลายตัวในพื้นที่สี่ไร่เลยเดะนี่ครับเนาะ
มีมีมีหลายอยู่ครับ
อืม ในการบำรุงนี่เราบำรุงจั่งใดครับ พวกฝรั่งนี่ครับ
ฝรั่งตอนตอนเป็นผลเป็นผลเล็กจั่งซี้ครับ
ครับ
เป็นผลเล็กจั่งซี้เราใช้เราจะใช้พวกมูลสัตว์ก็ได้หรือว่าปุ๋ยที่ตัวหน้าสูง
ครับ
จักหน่อยก็ได้ครับพอมันเริ่มใหญ่แล้วพอมันเริ่มใหญ่เราจะเอาความหวานแล้วใกล้จะเก็บอีกประมาณจักเดือนหนึ่งเนี่ยเราจั่งใส่ตัวหลังสูงเพื่อให้มันหวาน
อืม อ๋อ ครับ ตัวนี้คือการบำรุงลูกของเขาจะประมาณนี้
แม่นครับ ครับ
โอ้
ถ้าบำรุงต้นก็ธรรมดาเลยครับก็ใส่อาจจะใส่อ่าต้นหน้าสูงแล้วก็ใส่มูลสัตว์ต่างๆไปตัดหญ้ามาคลุมพรวนดินประมาณนี้ครับ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นพืชที่เฮ็ดง่ายแรงคือกัน
ก็ก็บ่ต้องดูแลหลายปานใดครับแต่ว่ามันจะมีผลผลิตออกให้ตลอด
<laughs> ครับ โอ้ อู้ มีติดลูกแล้วตัวนี้ครับ นี่ <laughs> หน่วยใหญ่เลยตัวครับอ้ายตัวนี้
ใหญ่แล้วครับอันนี้พอเก็บแล้ว
พอเก็บ
ครับ
โอ้ ลูกมันจะสวยจั่งซี้เลยแม่นบ่ครับอ้าย ไส้แดงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับเป็นไส้แดง
โอ้ เราเริ่มห่อตั้งแต่หน่วยขนาดใดครับอ้าย
ประมาณเหรียญห้าครับจะดีก็ประมาณใหญ่กว่านิ้วมือโป้มือหน่อยหน่อยหนึ่ง
เหรียญห้า อืม เหรียญห้าเหรียญสิบนี่แหละเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ มีสองสายพันธุ์ที่เราเฮ็ดในจุดนี้
มีที่จริงๆมีสามครับแต่ว่าผมลองแล้วอีกสายพันธุ์หนึ่งนี่มันจะมันจะเฮ็ดยากนิดหนึ่ง
อืม เป็นพันธุ์หยังครับอ้าย
อันนี้เป็นไร่เมล็ดครับสาลีทอง
สาลี่ทอง
ครับผมก็เลยจะบ่เฮ็ดเชิงพาณิชย์ผมก็จะเอาไว้กินในสวนของผมเนี่ยบ่สวยปานใดก็ได้บ่ต้องบ่ต้องใส่อ่าต้นทุนอิหยังไปเราก็กินไป
อืม เรา เราบ่ซีเรียสใน อ่า รูปลักษณ์ของเขา
แม่นครับ
เน้นที่แบบว่ามีบริโภค
แม่นครับบริโภคแบบปลอดภัยครับ
ครับ โอ้ อยู่นี่เราบ่ได้ใช้สารเคมีบ่ครับ ใช้บ่
อ่าสารสารพิษสารยาฆ่าแมลงจะบ่ได้ใช้ครับแต่ว่าปุ๋ยเคมีจะได้ใช้อยู่
อืม โอ้ ปุ๋ยคือเราขาดบ่ได้สำหรับไม้ผลเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้ บ่ธรรมดาครับ เอ้า พาพี่น้องย่างเลาะไปเบิ่งอีกครับ เป็นดินประเภทจั่งใดครับอยู่นี่
ไปเบิ่งทางใด อยู่นี่จะเป็นดินทรายเคยเอาไปตรวจแล้วว่าเป็นทรายล้วนครับ
ทรายล้วน
<laughs> ทรายล้วน
โอ้ มันสิปลูกยาก
ต้องเติม
ยากเติบเดะครับเนาะ
แม่นครับต้องเติมอินทรีย์วัตถุค่อนข้างสูงครับผมก็เลยเน้นเอาหญ้านี่บ่ใส่ยาฆ่าหญ้าผมก็จะตัดมาคลุมดินอีกเทื่อหนึ่งครับให้มันเป็นอินทรีย์วัตถุ
โอ้ ครับผม อืม บ่ธรรมดาครับพี่น้อง มันต้องสู้กันอีกเนาะครับเนาะ ในพื้นที่ เอ้า เฮ็ดหยังครับตัวม่วนนี่
อันนี้ต้นต้นยางครับต้นยางนาครับ
โอ้สิเฮ็ดป่าไปนำแม่นบ่ครับนี่
ปลูก
ปลูกเห็ด
แม่นครับ ได้ป่าได้เห็ดระโงกไปนำครับ
โอ้ ครับผมเหมาะเลยเนาะครับถ้าเป็นทรายจั่งซี้
เหมาะครับเหมาะ
<laughs> ปลูกระยะห่างเท่าใดครับอายุครับ
ดินทรายนี่ ผมจะปลูกค่อนข้างค่อนข้างถี่นิดนึงครับ จะเป็นระหว่างระหว่างต้นนี่ครับ สองเมตร
สองเมตร
ระหว่างแถวสี่เมตรครับก็ว่าถ้ามันใหญ่ขึ้นมาถ้ามันถี่ไปผมก็จะตัด
อ๋อ
ตัดต้นนี้ออกให้เป็นสี่คูณสี่ในประมาณสักปีที่สามที่สี่ครับ
อ๋อเราปลูกไว้เพื่อ
เพื่อครับเพื่อเพื่อคาดความแล้วก็
เพื่อคัด
มันจะเกิดเห็ดมันจะเกิดเร็ว
ครับ
มันจะได้ได้เห็ดเร็วครับ
อืม
ถ้าเราปลูก ต้นยางนี่เราจะหวังหวังขายต้นมันอีกยี่สิบปีโดยประมาณนะครับ
ครับ
กว่าปานนั้นบ่ฮู้ว่าเราจะ
<chuckles>
จะได้ใช้บ่นะ
ครับ
แต่เห็ดนี่ปีที่สามเราได้ใช้ประโยชน์แล้วเรามีรายได้เข้าแล้วครับ
เห็ดนี่ได้แน่นอนเพราะว่าเราปลูกมาแล้วเรามีตัวอย่างแล้ว
แม่นครับ แม่นครับ
ในพื้นที่ของเราที่ออกออกดอกออกเห็ดแล้ว
แม่นแม่น แม่นครับได้เห็นผลผลิตแล้ว
โอ้ เลยมั่นใจเราเลยมาจัดเต็มเลยหม้องนี้ <chuckles>
แม่นครับนี่ประมาณสามงานกว่าๆถึงไร่ครับประมาณ
อ๋อ
สองร้อยต้นปลูกไปประมาณสองร้อยต้นครับ
แต่ว่านี่ข่านี่เป็นตัวมาแทรกซื่อๆบ่ครับแซม
มาแทรกมาแทรกครับอันนี้แฮ่งเร็วปีเดียวนี่ก็ได้ผลผลิตแล้ว
อ๋อ
อันนี้ได้เงินได้ปีเดียวได้เงินแล้วนะครับ
ครับ ครับซ้ำเรารอต้นไม้ให้มันใหญ่แม่นบ่ครับอ้าย
แม่น
โอ้
เราบ่ต้องดูแลหลายตอนแรกผมว่าจะปลูกบักเขือหรือว่าแตงแตงกวา
ครับ
คิดไปโอ้เจ้าของก็บ่แม่นคนมันปานนั้น
<laughs> ครับ
ก็เอานี่ล่ะได้เร็วคือกัน
อืม
ปีหนึ่งได้ผล
ง่ายพร้อมบ่ต้องไปดูแลหยังเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
บัดนี้เราปลูกนี่เราเราเน้นไปที่หน้าฝนก่อนเนาะครับเนาะแล้วหน้าแล้งเด้อครับดูแลจัดการจั่งใดระบบน้ำ
แม่นครับ หน้าแล้งปีนี้ผมจะใช้ เป็นน้ำพุ่งครับ
น้ำพุ่ง
ผมมีโซลาร์เซลล์อยู่
โอ
มีบาดาลโซลาร์เซลล์
้ ครับ
ผมใส่เป็นน้ำพุ่งมันจะดีมันจะจะบ่ได้เน้นไอ้ซูมลงไปลึกเราจะเน้นเปียกแค่ผิวเพื่อให้รากฝอยอิหยังพวกนี้มันหากินได้
โอ้ให้รากมันขึ้นมาอยู่ข้างหน้าดิน
แม่นครับประมาณนั้นครับ
อืมนี่ครับก่อนเราจะได้ได้เก็บเห็ดได้เก็บข่าก่อนปีแรก <chuckles> ครับโอ้มื้อก่อนเป็นพืชเชิงเดี่ยวปลูกมันปลูกหยังนี่บ่ครับ
ได้เก็บค่าก่อนครับ แม่นครับแต่ก่อนน่ะปลูกมันมาแล้วตอนผมมาเฮ็ดนี่ก็ปลูกบักเขือ
โอ้ ปลูกบักเขือ
มะเขือเปราะ
อ๋อมันได้ปลูกแล้วปลูกอีกเนาะครับม่วนนั้น <chuckles>
แม่นแล้วก็มันต้องใช้ ใช้สารเคมีค่อนข้างหลาย
ครับ
บ่ดีต่อสุขภาพปานใด
โอ้แล้วจุด จุดนี้เด้อครับอ้าย
อันนี้เป็นสะเดาทวายขาวพองครับ
ขาวผ่องเอ้า
นี่เป็นพันธุ์ขาวพอง
เป็นจั่งใดครับเว้าประวัติให้ฟังหน่อยมันแตกต่างจากทวายทั่วไปจั่งใด
อ่า ประวัตินี่ผมก็บ่แน่ใจครับบ่บ่มั่นใจ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหาข้อมูลมาได้ว่า เอ่อเจ้าของสายพันธุ์เพิ่นไปพ้ออยู่ทางเชียงใหม่หรือเชียงรายนี่แหละเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยเอามาขยายพันธุ์ครับเอามาขยายพันธุ์ให้พี่น้องเบิ่งมันจะเกิดก่อน มันจะออกดอกก่อนสะเดาบ้านเฮาจะออกดอกประมาณ
ครับ
เดือนตุลาหรือว่าเริ่มแล้งเนี่ยสะสมอาหารได้แล้วมันก็จะเริ่มออก
ครับ
เริ่มออกแล้วถ้าเราตัดปุ๊บจะว่ามันออกตรงนี้เราตัดดอกมัน ตัดไปกินตัดไปขาย มันก็จะแตกมันนี้ก็จะแตกเป็นดอกออกมาอีกครับเรื่อยๆเลยจน
อืม
ฮอดประมาณกุมภาครับ
ครับโอ้ตัวนี้เราขยายจากต้นครับนี่
ร้อยรวมรวมนี่ร้อยแปดสิบต้นครับ
ร้อยแปดสิบต้น
ครับ
โอ้ เป็นต้นตุ้มตอนทั้งเบิดเลยบ่ครับนี่
เป็นต้นตอนครับตอนเอง
ครับ ระยะห่างเลยครับอ้าย
สี่คูณสี่ครับ
สี่คูณสี่
ครับคาดว่าจะทีไปอยู่แต่ว่าเราก็เน้นเอาเร็ว
ครับ ตัวนี้คือแปลงนี่เน้นขายอิหยังครับ
ขายดอกครับ
โอ้ เฮาเฮ็ดตลาดดอก
แม่น
ตัวนี้มันจะดีคือว่ามันออกก่อนหมู่
ออกก่อนหมู่แล้วก็ออกเรื่อยๆแม่นครับ
ออกยาวไปเลย โอ้ หยุดรุ่นหมู่อีก
ถ้าถ้าเราอยากให้มันออกทั้งปีก็ได้แต่ว่า
เอ้า
แต่ว่าทั้งปีนี่มันจะออกบ่หลาย
ครับ
คือเรา เราเอาใบออกเราสะสมอาหารได้เรารูดใบออกเบิดมันแตกขึ้นมาใหม่ก็จะกลายเป็นดอก
โอ้ ถ้าได้แตกตานี่จะเป็นดอกมาเลย
แม่นเป็นดอกก่อนถ้าถ้าเราเอาใบออกเบิด
ครับ ครับ
ครับ
อืม จากสะเดานี่จักต้นครับนี่ เป็นต้นของเราเองเลยบ่
เป็นต้นของเราเองครับ
จักต้นครับนี่
ร้อยแปดสิบ
อืม ต้นแม่ตั้งแต่เริ่มต้นจักต้นครับบัด
ต้นเดียวครับ
ต้นเดียว
แม่นต้นเดียว
เราขยายเองทั้งเบิดเลยบ่ครับนี่
แม่นครับตอนเอง
ฮ้วย โอ้ จากปลูกต้นเดียว ขยายไปเรื่อยๆ
นั่นแค่เรื่อยๆครับ
เพื่อจะเฮ็ด ตลาดของ อ่า ขายดอก อู้ รสชาตินี่คือสิมันแซ่บดีเนาะอ้ายเนาะ สิบ่ขมจนเกินไปแม่นบ่ครับนี่
ขมหน่อยครับ
ขมหน่อย
จนบางคนเอิ้นสะเดาหวาน
สะเดาหวาน
จะขมจะขมออกมัน จะบ่จืด
อ๋อ อ๋อ
ถ้าถ้าเป็นสะเดาอีกพันธุ์หนึ่งถ้าว่ายอดแดงจะออกจืดหลายกว่าครับ
ตัวนี้มันเป็นยอดจั่งใดครับ
อันนี้เขาเอิ้นสะเดาทวายขาวผ่องมันจะยอดบ่แดงคือพันธุ์ยอดแดงพันธุ์ยอดแดงมันจะเป็นพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์จาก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 สะเดาหน้าเฮาครับ
อ๋อ
ส่วนมากเขาเอิ้นรวมๆกันว่าเป็นสะเดาทวายยอดแดงรสชาติมันจะจืดแล้วก็ออกช้ากว่าประมาณเดือนนึง
ครับ
อันนี้ออกตุลาอันนั้นจะออกประมาณพฤศจิกาครับ
อืม โอ้ ตัวนี้ก็ระยะที่เราจะเก็บดอกก็ยาวนานขึ้น
แม่นอันนั้นอันนั้นแต่ว่ายอดแดงนี่มันจะออกพร้อมกัน
ครับ
ตัดแล้วเบิดเลยตัดดอกแล้วเบิดเลยบ่แตกใหม่คืออันนี้
อืม ฮ้วย มีพันธุ์จำหน่ายนำบ่ครับอ้าย เผื่อพี่น้องเพิ่นอยากเอาไปปลูก
ตอน ตอนนี้ยังยังบ่มีครับยังบ่ทันพร้อม
<laughs> ยังบ่ทันพร้อม
<laughs> ยังบ่ทันพร้อมครับ
ครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้หรือบ่อยาก อยากมาชิมเบิ่งก่อนจั่งสั่งก็ได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับแต่ว่าจะเฮ็ดพันธุ์มันอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังยังยังบ่พร้อม
อืม มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับอ้ายครับ
มีอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เป็นขึ้นหน้าจอเอาเนาะจำบ่ได้
ครับ <laughs> ครับ ครับ หรือมีช่องทางติดต่อบ่ครับ
มี
ให้พี่น้องเราได้ติดตามครับ
เพจ Facebook ครับโยเฮ็ดละโงก
โอ้
กับ
ครับ
กับช่องทาง TikTok ครับโยเฮ็ดละโงกคือกันชื่อเดียวกันครับ
อืม ครับผม อ่า ผู้ใดอยากติดตามผลงานนะครับของอ้ายเพิ่นนะครับ ก็สามารถติดตามได้เดี๋ยวบ่าวสลามจะขึ้นนะครับ หน้าโปรไฟล์ให้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
อ่า สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีอ้ายมีหยังจะฝากถึงพี่น้องบ่ครับ คนที่ อยากปลูกอิหยังที่มันง่ายๆครับผม
อืม ต้องปลูก เราต้องปลูกแนวที่เราปลูกแล้ว เราบ่ต้องลง ลงทุนใหม่ทุกปีจะง่ายครับ
ครับ
คือถ้าผู้ใดถนัดมันนี่ปลูกมันก็ต้องลงทุนทุกปี
อืม
เฮ็ดข้าวก็ต้องลงทุนใหม่ทุกปีครับ แต่ว่าถ้าเราปลูกแบบคือจั่งสะเดา พืชนอกกระแสจั่งซี้ครับ
ครับ
หรือว่ายางนาเราบ่ต้องปลูกใหม่
อืม
ปลูกเทื่อเดียว เก็บกินจนกว่าเราอยากเซาเก็บครับ
ครับ สะเดามันอายุมันนี่สิได้จักปีครับ จั่งสิเบิด
โอ้
หาจุดบ่พ้อเลย
อืม ผมบ่รู้เลยครับอันนี้ <laughs> ว่าสิอยู่จักปี
อืม มันยาวแรงอีหลี
ยาวแรงครับ
เก็บดอกขายทั้งปี
อืม
ได้คือกัน
แม่นครับ ถ้าเราจะเฮ็ดทั้งปีก็ได้คือกัน
โอ้ โอ้ เป็นสายพันธุ์หยังก่อครับอ้าย
สะเดาทวายพันธุ์ขาวผ่องครับ
โอ้โห ครับพี่น้อง เอานะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามก็ขอจบไว้ซ้ำนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามขอบคุณอ้ายครับ ผมพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ แนวทางดีๆนะครับพ้อกันคลิปหน้าคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ